อย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปครั้งนี้นะครับ อย่าลืมส่งไปรษณียบัตร รวมไปถึงโปสการ์ดออนไลน์ ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับ หรือแอปเป๋าตังนะครับ สามารถที่จะส่งมาร่วมสนุกนะครับ ได้ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกแพลตฟอร์มของเครือ Thairath นะครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาทถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน